เอเมนขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตพี่น้องนะคะที่มีความตั้งใจนะคะเดินติดตามพระเจ้าแล้วก็ตั้งใจที่จะตอบสนองต่อพระคุณความรักความรอดที่พระเจ้าให้นะคะและเราทุกคนก็สามารถที่จะเมื่อเราได้รับฟังพระวจนะพระเจ้าเมื่อวันนี้คำสอนหรือว่าทุกๆเทศทุกๆการที่อาจารย์ผู้นำได้มีโอกาสได้มาสอนนั้นให้เราเองได้ตอบสนองด้วยกันดีไหมคะที่มีความตั้งใจว่าในครั้งต่อๆไปเนี่ยเราจะมีโอกาสได้ฉวยโอกาสในการประกาศเนาะประกาศพาคนทั้งเข้ากลุ่มแคร์แล้วก็มาคริสตจักรอย่างน้อยหนึ่งนำหนึ่งคนเอเมนไหมคะพี่น้องนะคะเพื่อที่จะถวายเกียรติพระเจ้าด้วยนะคะ เราขอบคุณพระเจ้านะคะที่มีเชื่อว่ามีพี่น้องหลายๆท่านที่มีพระพรและโอกาสต่อไปนะคะเวลานี้เราจะมาขอบพระคุณพระเจ้าด้วยการถวายอนุสรณ์พระพรที่พระเจ้าได้ทรงนำสวัสดิภาพมาสู่ชีวิตของเรานะคะด้วยการเดินมาถวายที่กล่องอนุสรณ์ด้านหน้านะคะ
ขอบคุณพระเยซู ขอบคุณพระองค์เยโฮ ขอบคุณพระเยซู สำหรับความมากมี เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโฮสานา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา เราเป็นเสียงร้องสรรเสริญพระนาม ร้องสรรเสริญโฮสานา พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นพระเจ้าของเรา
เอเมนและให้เราได้มีโอกาสได้ อธิษฐานเผื่อทรัพย์นี้ด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอำนวยพรให้ทรัพย์นั้นได้แปรเปลี่ยนเป็นวิญญาณคนมากมายมาถึงพระคุณพระเจ้าและทุกมือที่ถวายด้วยใจที่ขอบคุณพระเจ้านั้นจะนำมาซึ่งสวัสดิภาพและรับพระพรจากพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน และข่าวสารนะคะจากทางคริสตจักร วันนี้นะคะหลังจากที่เราเลิก หลังคำเทศนารอบแรกนี้นะคะเราก็จะเรียนพระวจนะเพื่อชีวิตต่อนะคะในเวลา 11 นาฬิกานะคะและในช่วงบ่ายนะคะเรายังพบกับสัมมนา BC ครั้งที่ 135 นะคะวันนี้ก็ยังมีอย่างต่อเนื่องในหัวข้อชุมชนที่มีพระคริสต์ครอบครองใจนะคะซึ่งเราก็เป็นมีโอกาสได้รวมภาคกลาง2แล้วก็ออนไลน์นะคะพี่น้องเราก็จะ รับพระวจนะพระเจ้าเพื่อชีวิตของเรานั้นจะได้รับการพัฒนานะคะแล้วก็เดินอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าเพื่อชีวิตเราทุกคนจะมีส่วนในการรองรับการงานของพระเจ้าแท้จริงนะคะ และในช่วงเวลานี้นะคะก็เป็นเวลาพิเศษที่เรารอคอยนะคะที่จะมาฟังพระสุร